วันนี้จะมากินขนมจีนกับผักสดๆกันนะครับ นี่ที่สวนเลย
ขนมจีนเจ้านี้กับเจ้าเมื่อวานไหนอร่อยกว่ากันคะ
อืมเจ้านี้อร่อยมากครับน้องบิวทำนี่จะกิน
อร่อยไงฮะอร่อยมาก
อือหือ กะเพราสดๆเลยนะครับ อืม ใบแมงลักอร่อยมากครับ อืม อืม รสชาติกลมกล่อม อืม
เมื่อวานเพิ่งฉีดยาไว้อะ
ฮะ เอามันดีครับเนี่ย เผ็ดหอม อืม ลืม อืม อืมครับ ขนมจีน
นี่นี่ใบนี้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 
ขนมจีนสดๆ
กินกับใบนี้กินใบนี้
กับ พริกขี้หนูสวนยอดพริกขี้หนูสวน อืม อืมพริกขี้หนูสวนนะครับนะครับนะครับ อืม อืม อืมเผ็ด เผ็ดมากเลย อืม อืมกลมกล่อม อร่อย จีนกับผักสดๆ ใบกะเพรา อืม อืมมันกันอย่างนี้เลย อืม อย่าเพิ่งดิ ขนมจีน กับใบมะดัน อร่อยครับเดี๋ยวกันครับ อืม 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 อืมอร่อยมากครับอืม
ลงไปนะ
อืม ว้าว เฮ้ย ว้าว ช้อนหายเลย ช้อนไปไหนวะ โอ้ย
งมช้อนเข้ามาเนี่ย
พอ เลิกเลิกถ่าย พอ